เรามารู้จักการแบ่งเซลล์กันนะคะ ว่าการแบ่งเซลล์นั้นมีกี่แบบ เรามารู้จักแบบแรกกันเลย การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั้นจะแบ่งออกเป็นระยะย่อยๆ ดังนี้ค่ะ ระยะอินเตอร์เฟส มีการจำลอง DNA มีการสังเคราะห์ RNA และโปรตีน เพื่อเตรียมพร้อมที่จะแบ่งตัว โครโมโซมประกอบด้วย2โครมาติด เยื่อหุ้มนิวเคลียสยังไม่สลายไป ระยะโปรเฟส 1 เป็นช่วงที่ใช้เวลาถึง 90% การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส โครมาติดหดตัวเข้าหาโครโมโซม โครโมโซมที่เป็นคู่เข้าหาคู่กัน ระยะเมทาเฟส 1 โครโมโซมที่มี4โครมาติดมาเรียงตัวกันที่ระนาบกลางเซลล์ มีเส้นใยสปินเดิลจับที่ไคโตคอร์ ระยะแอนนาเฟส 1 เป็นระยะที่มีการดึงโฮโมโลกัสโครโมโซมออกจากกัน เป็นระยะที่เกิดการลดจำนวนโครโมโซม ระยะเทโลเฟส 1 มีการสร้างนิวเคลียสขึ้นมาใหม่ ระยะโปรเฟส 2 เป็นระยะที่สร้างเส้นใยสปินเดิลเพื่อดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน ระยะเมทาเฟส 2 ซิสเตอร์โครมาติดเรียงอยู่กึ่งกลางเซลล์ ระยะแอนนาเฟส 2 เป็นระยะที่ดึงซิสเตอร์โครมาติดออกจากกัน ระยะเทโลเฟส 2 จากการแบ่งเซลล์ไซโทพลาซึม มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสและการแบ่งเซลล์ไซโทพลาซึมตามมา ในที่สุดจะได้เซลล์ลูก4เซลล์ ซึ่งมีโครโมโซมแฮปลอยด์ ต่อไปเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนั้นก็แบ่งออกเป็นระยะย่อยๆ เหมือนกันค่ะ ระยะแรก โปรเฟส ระยะนี้โครมาติดจะมีการหดตัว โดยบิดตัวเป็นเกลียวให้สั้นลง ทำให้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าโครโมโซม 1 แท่งมี 2 โครมาติดนั่นเองค่ะ ระยะที่ 2 คือระยะเมทาเฟส ระยะนี้โครมาตินจะมีการหดตัวสั้นมากที่สุดนั่นเองค่ะ ระยะนี้เหมาะสมต่อการนับจำนวนโครโมโซม ระยะแอนนาเฟส โครโมโซมในระยะนี้เพิ่มจาก 2N เป็น 4N นั่นเองค่ะ ระยะนี้ใช้เวลาสั้นที่สุดในการแบ่งเซลล์ ระยะเทโลเฟส มีการสร้างเยื่อหุ้มนิวเคลียสล้อมรอบโครโมโซม และนิวคลีโอลัสจะปรากฏขึ้นนั่นเองค่ะ